ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูสาเหตุที่ทำให้ หลอดไฟหน้าไม่สว่าง ยิ่งบิดยิ่ง ยิ่งหรี่ลง มันมีหลายสาเหตุครับ แต่อันนี้คือจะให้ดูอีกสาเหตุหนึ่งที่เจอ เนี่ยสำหรับรถที่ลงนาครับเห็นไหมรถ รถชาวบ้านทั่วไปที่ว่าลงนาลงสวน จะเจอบ่อยมากก็คือเนี่ย สาเหตุก็คือตัวนี้ ตัวพลาสติกที่มันเกาะกันเนาะตั้งไฟเลี้ยวหักเพราะเกิดการกระแทกคราวนี้เขาก็ใช้ไป ใช้ไปเรื่อยๆมันคลอนครับมันสั่นไปสั่นมา มันก็เลยทำให้ ขั้วไฟหน้ากับหลอดไฟไอ้ก้นไฟเนี่ยมันอาร์กันเห็นไหมฮะ มันก็เกิดความร้อน เนี่ยจนจานแทบละลายเลยเห็นไหมฝั่งเนี้ยที่ที่เป็นปัญหาเห็นไหมฮะ เนี่ยแต่นี้ยังไม่เสีย ก็คือถ้าถ้าขั้วไม่ละลายจนเกินไปจะไม่ให้เปลี่ยนจานฉายตัวนี้จะแก้ให้ลูกค้าก็คือ ซ่อมเอาเห็นไหม อย่างที่ผมบอกอะ กาวที่เราใช้ซ่อมงานอะตัวเนี้ยแข็ง เนี่ยทิ้งไว้สองชั่วโมง แล้วก็ฝังใหม่เอาง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่ไม่เอากาวพอกเนี่ยเราเจาะลงไปเอาน็อต น็อต สกรูลงไปเลยอะ มันจะทำให้เวลาเราอัดอัดน็อตตั้งจานแน่นปุ๊บเนี่ยมันจะบีบ บีบหน้ากากยุบลงไปทำให้แตกจะแตกหลุดเลยที่เคยเคยเจอลูกค้าทำมานะทำเองอะเดี๋ยวมันจะแตกอันนี้คือที่เราเสริมไปคือให้มันรับ ให้มันชนกันอ่าให้มันชนกันพอดีให้ใกล้เคียงของเดิมครับ เนี่ย วิธีทำง่ายๆแล้วก็ ใช้น็อตตัวผู้ตัวเมียอันนี้น็อตโคแบตครับถ้าเราเปลี่ยนแบตก็ถอดไว้ เนี่ยใส่ไว้อย่างเงี้ยเราก็กดลงไป จนกาวแข็งเราก็เอาออกเรามาใส่แค่นั้นเอง แค่นี้เป็นอันเสร็จ ทิ้งไว้สองชั่วโมงให้แข็งหน่อยเนี่ยอันนี้แข็งละ ดูว่าเห็นไหม ก็อย่างที่บอกครับมันมีหลายสาเหตุอ่าขั้วไฟ อาร์คก็ไม่สว่าง สวิตช์ไฟไม่ดี สวิตช์ไฟช็อตก็ไม่สว่างแผ่นชาร์จเสียก็เดี๋ยวการนึงก็คืออันนี้เราจะไล่แค่ว่าที่เราเจอเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแล้วสตาร์ท ครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนหลอดไฟใหม่แล้วก็ ขัดขั้วอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทดูครับ ก่อนมาซ่อมสตาร์ทกับเร่งไม่ต่างกันไฟหรี่ฝั่งนี้จะไม่ติดเลยจะเหลืองๆไส้ออกแดงๆหน่อยๆจะติดฝั่งนี้แต่ก็ไม่สว่างเท่าไหร่ ไม่สว่างเท่าที่ควร แต่ที่เราแก้เดี๋ยวจะมาดูกันครับ เห็นไหมครับ พอเราแก้ไขเสร็จปุ๊บ ก็ติดปกติสว่างโล่เลย ยิ่งเร่งยิ่งสว่าง ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนหลายๆคน ก็ลองไปแก้ดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ